Everyday with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก ซีรีส์ เดินทางผ่านพระกิตติคุณลูกา วันที่ สิบเอ็ด พระเจ้าแห่งการฟื้นฟู ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน ลูกาบทที่ สิบห้า และบทที่ สิบเจ็ด บางครั้งเราอยากให้ใครสักคนในชีวิตเข้าใจบางเรื่องมากๆ จนเราคิดแล้วคิดอีกว่าจะอธิบายเขายังไงดี เราอาจเปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนน้ำเสียง หรือแม้แต่เปลี่ยนวิธีการสื่อสาร เพื่อให้เขาเข้าใจในสิ่งเดียวกับเรา นักการตลาดเองก็เข้าใจหลักการนี้ดี พวกเขาบอกว่า ข้อความหนึ่งข้อความต้องถูกส่งซ้ำหลายครั้ง และในหลากหลายรูปแบบ ก่อนที่คนคนหนึ่งจะเปลี่ยนจากแค่รับรู้ กลายเป็นตัดสินใจตอบสนอง หรือกลายเป็นลูกค้าจริงๆ เราเห็นหลักการนี้ปรากฏชัดในลูกาบทที่ สิบห้า ลูการวบรวมคำอุปมาสามเรื่องของพระเยซูไว้ด้วยกัน และทั้งสามเรื่องพูดถึงเรื่องเดียวกัน นี่คือวิธีการที่ลูกากำลังบอกเราว่า เขาได้ตั้งใจสืบค้นและบันทึกสิ่งที่เขาเห็นว่าสำคัญเกี่ยวกับพระเยซู และมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากจนต้องเน้นย้ำเป็นพิเศษ อุปมาเรื่องทั้งสามของพระเยซูพูดถึงของที่หายไปเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นแกะ เหรียญ หรือแม้แต่ลูกชาย และทุกครั้งพระเยซูก็จะทิ้งข้อสรุปสำคัญไว้ตอนจบเสมอ เมื่อสังเกตดูจะพบว่าใจความสำคัญของแต่ละเรื่องคล้ายกันมาก ในลูกาบทที่ สิบห้า ข้อที่ เจ็ด ตอนจบของอุปมาเรื่องแกะที่หายไป พระเยซูตรัสว่า จะมีความชื่นชมยินดีในสวรรค์เรื่องคนบาปคนเดียวที่กลับใจใหม่ มากกว่าเรื่องคนชอบธรรม เก้าสิบเก้า คนที่ไม่ยอมกลับใจ และในลูกาบทที่ สิบห้า ข้อที่ สิบ ตอนจบของอุปมาเรื่องเหรียญเงินที่หายไป พระเยซูตรัสว่าจะมีความชื่นชมยินดีท่ามกลางพวกทูตสวรรค์ของพระเจ้าเรื่องคนบาปคนเดียวที่กลับใจใหม่ และในลูกาบทที่ สิบห้า ข้อที่ สามสิบสอง ตอนจบของอุปมาเรื่องบุตรที่หายไป บิดากล่าวว่า นี่เป็นเรื่องสมควรที่เราจะชื่นชมยินดีและรื่นเริง เพราะน้องคนนี้ของลูกตายไปแล้วแต่กลับเป็นขึ้นอีก หายไปแล้วแต่ยังได้พบกันอีก ทั้งสามเรื่องพูดถึงของที่หายไป แล้วก็ถูกพบในที่สุด และนั่นหมายถึงความสัมพันธ์ที่ได้รับการฟื้นฟู สิ่งที่เห็นชัดมากคือ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ฟื้นฟู และพระองค์เฝ้ารอให้ผู้คนกลับมาหาพระองค์เสมอ และมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก อุปมาทุกเรื่องจบลงด้วยการเฉลิมฉลอง การที่ใครสักคนมาหาพระเจ้าหรือกลับมาหาพระเจ้านั้น ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย มันเป็นช่วงเวลาที่ควรหยุดและให้ความสำคัญ เมื่อใครสักคนที่เคยห่างไกลจากพระเจ้าได้กลับมาใกล้พระองค์อีกครั้ง เพราะสิ่งที่พระเยซูทรงทำ นั่นคือเหตุผลที่สมควรแก่การเฉลิมฉลองจริงๆ ในลูกาบทที่ สิบเจ็ด เราเห็นอีกตัวอย่างของการกลับมาหาพระเจ้า พระเยซูทรงรักษาคนโรคเรื้อนสิบคน แต่มีเพียงคนเดียวที่กลับมาขอบพระคุณ ในลูกาบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด พระเยซูตรัสถามว่า มีสิบคนหายสะอาดไม่ใช่หรือ แต่เก้าคนนั้นอยู่ที่ไหน ไม่มีใครกลับมาสรรเสริญพระเจ้านอกจากคนต่างชาติคนนี้หรือ คนเดียวที่กลับมานี้ไม่เพียงได้รับการรักษาทางร่างกาย แต่ยังได้รับการฟื้นฟูความสัมพันธ์กับพระเจ้าด้วย เหมือนบุตรที่กลับบ้าน เหมือนแกะที่ถูกพบ การกลับมาหาพระเจ้าคือการกลับสู่ความสัมพันธ์ที่ฟื้นฟูแล้ว ขอให้เราไม่เบื่อหน่ายกับพระราชกิจแห่งการฟื้นฟูของพระเจ้า ทุกครั้งที่ใครสักคนเริ่มต้นหรือกลับมาเดินกับพระเจ้า นั่นคืออัศจรรย์ และเป็นสัญญาณว่าพระเจ้ายังคงทำงานของพระองค์อยู่เสมอ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญและสะท้อนคิดวันนี้ เราต่างเคยมีประสบการณ์เป็นผู้ที่หายไปและถูกพบ เรารู้สึกอย่างไรบ้าง ครั้งสุดท้ายที่เราเฉลิมฉลองเมื่อเห็นใครสักคนกลับมาหาพระเจ้าคือเมื่อไหร่ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงทำให้เราสามารถมาหาพระองค์ และเรียกพระองค์ว่าพ่อได้ ขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งการฟื้นฟู ผู้ทรงรอคอยและวิ่งออกมาต้อนรับเราเสมอ เมื่อเราเห็นใครสักคนเริ่มเดินกับพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้หยุดและจดจำเวลานั้น เพื่อระลึกว่าพระองค์ยังคงทรงทำงานของพระองค์อยู่ เราอธิษฐานในนามพระเยซู อาเมน Everyday with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางและการศึกษาพระคัมภีร์ร่วมกันตลอดทั้งปีนี้ จะเติมเต็มชีวิตของทุกท่านให้เต็มล้นด้วยพระคุณ ความหวังและกำลังใจจากพระเจ้าในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ